สบายสุดแล้ว
ครับนี่ก็ฝั่งนี้ต้องวัด39เหมือนกันนะครับ
ทำไมเอง
เอาเสร็จแล้วขีดไว้ก็ได้นะครับขีดไว้ ขีดแล้วก็ขันนะครับ โอเค อันนี้39เซน จะประแจล็อกเลยนะ ทำอย่างที่ ช่างแมวขีดไว้นะครับ ก็ยึดให้แน่นนะครับ ตรงกันด้วย ต้องเลื่อนปรับตัวนี้ลงนิดนึง อาจจะไม่ฉากกันอยู่ ครับรับน้ำหนักนะครับ ดูให้มันฉากนะครับ ต้องจับฉากอีกทีนะครับ พี่หนูลองเปิดประตูมาหน่อยติดไหม เปิดประตูมา
ติดสบายเนี่ย
ลองเปิดประตูมาเดี๋ยว ย้ายว่ะ ลอง โอเคไม่ติดเนาะ โอเคพอดีเลย โอเคครับปิดไปครับปิดไป
รู้ได้ไงว่าพอดี เป๊ะเลยเนี่ย
เอา มองดูแล้วน่าจะพอดี <laughs> ใช้การมอง ต้องเลื่อนมานิดนึง
คลิปมันยาวไป เอาไง
เอานี้เลยกดไว้ท่านกดไว้เดี๋ยวช่างแม่จะระดับน้ำจับมันตรงนี้ไม่จับนี้ดันเข้า ใช้พลังดันไว้
เอา
ดันไว้ชั่วโมงนึง <laughs> ตายแน่หนู ดันไว้ก่อน เดี๋ยวช่างแมวจะเอาระดับมาใช้มาใกล้ๆดิ นี่ต้องเอาระดับน้ำจับก่อนนะครับไม่ได้ ให้ได้ระดับแนวนอนก่อนนะครับ แนวตั้งที่หลังนะ
นั่นแหละ
เป๊ะนะครับ ได้เป๊ะแล้วขีดไว้ก่อนครับขีด แนวนอนไว้นะครับ แล้วเราได้แนวนอนแล้วนะครับ เอาแนวตั้ง ของเหล็กฉากนะครับ ดูแนวตั้งนะครับ โอเคแนวตั้งนี้นะ น่าจะโอเคนะครับ ขีดจะเจาะรูก่อน เนี่ยเจาะประคองไว้3ตัวนะ ขีดท่านี้ไว้ก่อนนะขีดไว้ นี่ได้ท่าตรงแล้ว แล้วด้านนี้ เอาเหล็กฉากเป็นหลักนะครับ
มันหายไปไหน
มันเอียงอยู่ ต้องเอียง
ทางนี้เลื่อนแล้วเนี่ย
เอียงนิดหน่อย นี่เนาะ
นั่นแหละ
เคลียร์นะครับ อย่าตรงกัน เลื่อนได้นะครับเลื่อนได้
เอามา6ตัวนะ
ก็6ตัว เจาะ6ตัวนั่นแหละ
เมื่อกี้บอก4ตัว
ฝั่งนี้
ไปหาไอ้6ตัวมันได้ มีพอดีเลยนะนั่น
ตัวนี้เดี๋ยว ฝั่งนี้เดี๋ยวให้หาเดี๋ยวเจาะเย็ดที่นี้ก่อนโอเค ปล่อยเลย ตอนนี้ใช่ไหมก็จะ
มีที่ไหน
เตรียมดอกสว่านดอกฮะ
มีที่ไหนอะไรเนี่ย
มีในถุงใช่ไหมเอาใส่อยู่
ถุงไหน
ไอถุงข้องออ่ะ ดอก8 มิลนะครับ เอาปุกมาวัดกันนี้ช่างนู มันเกินผ้าเทปป่ะ วัดปุกต้องไม่เลยนะครับไม่เลยผ้าเทป ลืม เทปที่โกยขยะเลย เจาะนะ ใส่แล้วนี่เนาะ ลองทะลุข้างบ้านนะ แรงๆเลยท่าน เอาตัวเมีย น็อตเบอร์10นี้ใน อ๋อ นี่กาตอกแรง
หัวน็อตมันบาน เบอร์อะไร
บล็อกเลยเบอร์10เบอร์10นะ อ่ะนี่ให้น้อง เอาอยู่นี่ท่าน โอ้ย ตัวทีเลย เอาท่านต่อก็ได้ใช่ไหมฝากนะ เท้าขึ้นมานี่ไม่สะดวก
แน่ใจว่ามีน็อตเบอร์10
อะไรไม่ครบอ่ะหมด เดี๋ยว <laughs> ท่านต้องใส่น็อต มีเลยน็อตกับแหวนในไม่ใช่ในนู้น
หาตัวอีกตัวแล้วจบเลย
อยู่ในนั้นไงอยู่ ในรังน้ำเงินอะมี
อยู่ดีไม่ครบเชียว
อย่างนี้แน่นกันฮะ ใส่ตัวทีนั่นเลย เจาะท่อมา
สบายกว่าใช้เจแหวนเจธรรมดานะ เร็วกว่า
เดี๋ยวจะเร็วหน่อย
เอา
ต่อนะครับไอ้นี่ก็ เราเจาะแล้วนะครับก็ใส่ขาเข้าไปแต่มันจะมีปัญหาติด นี่อยู่นะครับ ติดหัวน็อตอยู่ จะมีปัญหาเรื่องติดหัวน็อตตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ ต้องสกัดเข้าไปนะครับ ฝังหัวน็อตเข้าไป หัวน็อตตัวเบอร์14เนี่ยครับ ด้านนี้จะติด ต้องสกัดหน่อยนึง เดี๋ยวไม่ใช่โนแหวน ลองดูนะครับ ไหลเนี่ย ไม่ค่อยตรงกันนะ สูงไปนิดนะ โอเคงั้นขาฉากจะเข้าไม่สนิทนะครับ ไม่สนิทละ รอแหวนแป๊บนึง